เดี๋ยวไปทานข้าวกันนะคะ แล้วก็ไป ลงพื้นที่ดูข้อมูลอีกทีหนึ่งก็คือกล้วยตากแสงแรกนะคะ เมื่อกี้เป็นกล้วยตากแสงแดด แสงแรกก็คือเจ็ดโมงถึงแปดโมงที่เขาจะตากเป็นเวลาแปดวัน ก็เป็นที่มาของคำว่ากล้วยตากแสงแรก แปดครั้ง ตากเวลาเจ็ดโมงถึงแปดโมงแสงพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรกนั่นเองนะคะ เป็นที่มา เราจะกินก๋วยจั๊บร้านนี้